สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวนะครับ
กไก่ต่อเต่า 9855 ครับ 3 ท่านเชิญครับ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดป่าอรุณธรรมบ้านสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันที่ 18 ตุลาคม 2566 ด้านหลังนี่ก็ทางเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็กำลังเรียกรับบัตรคิว โดยการที่เรามายืนยันตัวตนด้วยสำเนาบัตรประชาชนนะครับกำลังรอเรียกคิวกันอยู่ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมจะพามาดูบรรยากาศการ ใส่บาตรทำบุญตักบาตรที่วัดป่าอรุณธรรมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มี ญาติโยมนะครับ รอ
ผอผึ้งต่อเต่า 5919
ทำบุญใส่บาตรนะครับ แถวยาวเหยียดเลยนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ พระที่ไปบิณฑบาต อยู่ที่ภายในหมู่บ้านก็จะกลับเข้ามา ก็จะทำการใส่บาตรกันตรงนี้นะครับ แถวยาวเหยียดเลย เดี๋ยวเราไปตั้งหลักอยู่ที่หน้าประตูวัดเลยนะครับ จะได้เห็นบรรยากาศ อย่างทั่วถึงแล้วก็ชัดเจนครับ พร้อมไปอยู่ด้านนี้ด้านซ้าย ครับ สวัสดีครับ
มาไกลครับมาไกลครับ
มาจากไหนครับ
กำมะลาไสยใกล้ๆ
โอ้ กำมะลาไสยครับ
หลายรอบแล้วครับหลายรอบแล้ว
ได้คิวหรือยังครับวันนี้ อ๋อครับ เข้ากราบวันนี้เหรอครับ ครับ ยินดีด้วยครับ สวัสดีครับ มาไกลจากกำมะลาไสย <laughs> กำมะลาไสยไม่ไกลนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามารอใส่บาตร อีกหน่อยพระก็จะ กลับมาจากภายในหมู่บ้านนะครับ เรามาดูแถว นี่ด้านหน้าวัดนะ นี่เดี๋ยวจะเอาภาพ ประตูวัดนี้นะครับ จะได้เห็นภาพสวยๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม กำลังรอ ใส่บาตรกันนะครับ อีกหน่อยพระก็มาแล้ว เตรียมพร้อมนะครับ ทุกคนเตรียมพร้อม มาแล้วครับมาแล้วนี่ครับ นี่มาแล้วครับ
กไก่บใบไม้4843 2ท่านครับ
พระเณรที่ไปบิณฑบาตภายในหมู่บ้านกลับเข้ามาแล้วครับ
ลุง
นี่ครับ
อันนั้นเทียนมาถือกะละมังเจ้า
ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อก็ เตรียมพร้อมที่จะใส่บาตรนะครับ
คิวต่อไปนะครับ
โอ้ยเนาะ จะโทรมาอะไรนักหนา
โอเคครับเดี๋ยวผมหยุดประกาศแล้วนะครับจะได้ใส่บาตร
มากะละมังมาพี่ กะละมังมาเนี่ย กะละมังมาพี่กะละมังมาพี่ชุบจับกะละมัง
ในเช้าของวันที่ 18นะครับ หลังจากที่ พระคุณเจ้านะครับ เป็นพระนะครับ ลูกวัดนะครับของวัดป่าอรุณธรรมนะครับไปบิณฑบาตจากหมู่บ้าน มาแล้วนะครับก็จะ มารับบิณฑบาตที่นะครับที่บริเวณภายในวัดนะครับ หน้าวัด ให้ นะครับการ ทำบุญตักบาตรของญาติโยมนะครับที่เดินทางมานะครับ นี่นะครับทุกวันนะครับก็เป็นกิจวัตรประจำวัน นะครับเป็นกิจของสงฆ์นะครับมา บิณฑบาตนะครับ ขายให้กับญาติโยมที่มาร่วมทำบุญทุกวันทุกวันนะครับ
ทีมงานทางใดหมดเลย
แต่ละวันนะครับก็มี
ทำแบบนี้
ทำแบบนี้ ศรัทธาเลื่อมใสนะครับ
มาจกบาทให้ได้นี่มั้ย จกบาทให้นะครับเดี๋ยวมั้ย
น้องดำไม่มีคนได้เลยเนี่ย
ไม่ขาย ที่บ้าน
บรรยากาศทำบุญ ใส่บาตรนะครับที่วัดป่าอรุณธรรม เช้าวันที่ 18 ตุลาคม 2566 นะครับ คุณบ้านครับ
ก็วางก่อนค่ะ
ดูแถวยาวไปจน นู่นเลยนะครับ
ถวายในช่วงเรา
นู่นแถวยาวมากครับ
แต่คนที่ไม่ได้คิวก็ไปถวายนะครับคณะกรรมการ
ครับสาธุครับ
ศิษยานุศิษย์ก็จะจัดคิวให้ท่านเข้าไปพบ ให้ไป
คุณเพญญา
ถวายเป็นปัจจัยหรือว่าเป็น สิ่งที่เรานำมาครับเป็นเครื่องไทยทานหรือเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรานำมาสามารถถวายได้ในช่วง ก่อนท่านที่จะกลับนะครับ คนมาแล้วยังไม่ได้คิวก็ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียใจอย่างน้อยๆเราก็สามารถที่จะ เข้าไป นมัสการท่านได้นะครับในช่วงที่ท่าน
โอ้วันนี้แถวยาวกว่าเมื่อวานนะครับ นี่นะครับผมให้ดูแถวเลย ยาวมากกว่าเมื่อวาน เนี่ย นู่นครับท่านผู้ชม สุดนะครับวัดเลยนู่น ให้ดูนะครับแถว นะครับแถวยาวมากๆเลยนะครับนี่ นู่นตั้งแต่ หน้าวัดมาเลยนะครับ ให้ดูความยาวของแถว ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อที่เดินทางมาร่วมกันทำบุญใส่บาตรที่วัดป่าอรุณธรรมในวันนี้นะครับ นี่ ยาวไปจนนู่นนู่นครับ แถวยาวมากๆครับ นี่ครับ
เอานี้ก็ได้ครับ